เจ้าจอมหุยได้รับตำแหน่งฮองเฮาเป็นเรื่องน่ายินดี ยินดีด้วย
ท่านอมาตย์หลี่ไอ้พวกขี้ข้าพวกนั้นน่ะตกกระป๋องกันหมดแล้วใช่หรือไม่
<laughs> หลังจากมันทำงานผิดพลาดฮ่องเต้ไม่ไว้วางใจพวกมันอีกไม่นานจะหาทางกำจัดมันให้สิ้นซากไม่ให้เหลือเลย
มันก็ดีไป เราจะได้ไม่ต้องระแวงหลังอีก แต่ฮ่องเต้ยังไม่ค่อยพอใจท่านนัก จะทำอะไรแล้วก็ อย่าประเจิดประเจ้อนัก
หม่อมฉันทราบแล้ว
ถึงยังไง ที่ข้ามีฐานะวันนี้ท่านก็มีคุณความชอบด้วยนะ เจ้าจอมหยางเจ้าจอมเหมยไม่สามารถคุกคามข้า ข้าจะหาทางกราบทูลฮ่องเต้ ให้ท่านพระราชทานให้ท่านเอง
<laughs> ฮองเฮาทรงส่งเสริมหม่อมฉันหม่อมฉันพร้อมถวายรับใช้จนวันตาย <laughs>
น้องหยาง ทำไมต้องลงมือเอง น้องหยาง เจ้าหายดีหรือยังอ่ะ
ขอบคุณที่ห่วง
<laughs> ความที่ข้าเป็นคนใจอ่อนถึงต้องมาถึงนี่ไงล่ะ น้องหยาง ข้าเอาของมาฝากเจ้าชิ้นหนึ่งต้องถูกใจเจ้าแน่ๆอีหง ยังไม่เอามาให้ท่านดูอีก
เพคะ
ก็ไม่เอาก็ไม่อยากได้เอาไปพ้นก็ไม่เอาก็ไม่เอา
หยางเจ้าไม่อยากเห็นหน้าเหรอ
ก็ไม่เอาก็ไม่เอา
เด็กๆช่วยเขาหน่อยสิ
ก็ไม่เอาอย่านะ ปล่อยก็นะปล่อยก็นะอย่านะอย่าจะทำอะไรอะอย่านะ
จะทำอะไรเนี่ยหยุดนะ
พี่เหมย
นี่จะทำอะไรเอามือออกไป
พี่เหมย
เจ้าห่วงใยเขานักเหรอฮะ ดี ก็จะดูให้จนจบเลยนะ
นี่หยุดนะอย่าแตะต้องเขานะ
เจ้าสวยนักนี่นา ทำไมต้องเอาผ้าแพรปิดหน้าด้วย มาเถอะ มาดูหน้าของเจ้าซะ เจ้างามเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่ดูก็ไม่เอาก็ไม่เอาก็ไม่ดูก็ไม่ดู
นี่หยุดนะอย่าป่าเถื่อนอย่างนั้นนะ
เจ้าดูไส้เต็มตาเลย ฮะ <laughs> เจ้าต้องรู้ว่าขี้เหร่แค่ไหนแล้วสินะ <laughs> มีหน้าล่ะฮ่องเต้ถึงรับสั่งว่าพบหน้าเจ้าทีไร กลับไปก็ฝันร้ายทุกทีเลย อีหง เอากระจกนี้ให้เขาไป ค่อยๆดูให้เต็มตา
เพคะฮองเฮา นิสัยคนถ่อยอย่าไปสนใจเลยนะ เอาเถอะดื่มยานี้ซะก่อน ไม่ดื่มยาเจ้าจะหายได้ยังไง นี่นางมารร้ายจะทำให้เจ้าท้ออย่าได้ท้อนะไม่งั้นมันจะสมหวัง
ก็จะทำยังไงก็ช่าง โฉมหน้าของข้าไม่มีวันหายอีกแล้ว
ไม่ต้องห่วงหรอกนะหมอหลวงเขาเก่งกาจเขาต้องรักษาหายแน่
ไม่มีทางแผลเป็นนี่น่าเกลียดมาก เขาไม่มีทางรักษาหรอกเขาไม่อยากดื่มยาอีกแล้วเขาไม่อยากดื่มอะ
ไม่ได้นะเจ้าต้องดื่มยาถ้วยนี้ไม่ดื่มไม่ได้ อีหวนเชื่อพี่เถอะนะดื่มยานี้ซะเจ้าจะได้หาย ข้าผิดหวังเจ้าจริงๆนี่เจ้ารู้ไหมว่าข้าลำบากแค่ไหนที่ขอให้เกาหลีซื่อตามหมอมาดูแลกว่าจะหาไฟมาต้มยาให้เจ้าได้เนี่ยแสนจะยากเข็ญ แล้วข้าเองก็ยังถูกเจ้าจอมหุยเขาดูถูกเหยียดหยาม
พี่เหมย หยุดทำสิ่งที่ไม่เกิดผลเถอะนะ
ไม่ได้นะ ข้ายอมถูกเขาย่ำยีเหยียดหยามข้าทำเพื่อใครข้าทำเพื่อเจ้าคนเดียว ข้าหวังจะให้เจ้าหายเหมือนเดิมแต่เจ้ากลับไม่ช่วยตัวเอง หากเจ้าปล่อยตัวเช่นนี้เจ้าจะสูญเสียทุกอย่าง ไม่เพียงแต่ไม่ได้เข้าเฝ้าฝ่าบาทเจ้าจะต้องอยู่ที่นี่เจ้าจะยอมเหรอ แต่ข้าไม่ยอมหรอกนะ
พี่เหมย พี่เหมย เขาจะอดทนต่อสู้ต่อ เขาอยากให้เราตาย เราจะไม่ตาย แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ละ พี่จะไป เคี่ยวยาให้เจ้าอีกชามหนึ่งดีไหม?